ตัว driver การ์ดจอนะครับ เครื่องนี้ผมเช็คดูแล้วมันมีคำว่า Microsoft Corporation นะ มีวงเล็บนะครับ มันไม่ใช่เป็น driver ตัวเต็มนะครับ คือถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย ก็ถ้าเล่นเกมก็จะมีปัญหานะครับ หรืออาจจะเปิดไม่ขึ้นด้วยซ้ำไป ตัวนี้มันจะเป็น Intel จี ซี หนึ่ง นะครับ เป็น on board นะครับ ผมได้ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Intel จี ซี หนึ่ง สำหรับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ใหม่สุดเต็มที่ก็คือ Windows เจ็ด นะครับ แต่เครื่องนี้เป็น Windows สิบ นะครับ มันก็ลงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูนะครับ เพื่อประสิทธิภาพที่สมบูรณ์เราควรจะเราควรจะลงนะครับ driver ตัวเต็มของเขาเลยนะครับ คำว่าวงเล็บ Microsoft Corporation นี่หายไปแล้วนะครับ ถือว่าเป็น Intel จี ซี หนึ่ง ตัวสมบูรณ์แล้วนะครับ